สวัสดีครับผม วันนี้มาดูหลวงพ่อทันใจกันนะครับ งวด สิบหก มิถุนายนนะครับ สองห้าหกสาม นะครับ มาดูเด่นหนึ่งครับผม เลขแรกเลยเด่นหนึ่งนะครับ มีหนึ่งสี่นะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด นะครับ เด่นเจ็ดหน้าปกให้อะไรมาให้เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับ มาดูสามตัวครับ สามตัวให้เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็เจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ ต่อไปครับ อาจารย์นางลำครับผม เลขลำสวยนะครับ มาดูบนกันนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นบนนะครับ ให้เด่นห้ามานะครับ สองตัวก็ให้ห้าหนึ่งนะครับ ห้าสาม ห้าเก้า สามตัวนะครับ สามตัวให้หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าสาม หนึ่งห้าเก้า นะครับ ดับสิบนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ เลขศูนย์นะครับ คาดว่าไม่มานะครับ ดับสิบนะครับ บนนะครับ มาดูล่างครับ ล่างให้เด่นหกมานะครับ สองตัวก็หกหนึ่งนะครับ หกแปด หกเก้า นะครับ มาดูดับสิบนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับ ศูนย์เหมือนกันครับ คาดว่าไม่มางวดนี้นะครับผม ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นสี่ทิศนำโชคนะครับ มาดูทิศแรกก่อนนะครับ ทิศเหนือครับ ทิศเหนือให้เด่นสองมานะครับ สองตัวก็ให้สองห้า แล้วก็สองหกนะครับ มาดูทิศตะวันออกนะครับ ทิศตะวันออกเด่นสามนะครับ สองตัวให้สามหกนะครับ แล้วก็สามเก้า มาดูทิศตะวันตกนะครับ ทิศตะวันตกให้เด่นสามมา สองตัวให้สามหนึ่ง แล้วก็สามสี่ ทิศสุดท้ายครับผม ทิศใต้นะครับ ทิศใต้เด่นเจ็ดครับ สองตัวเจ็ดห้า แล้วก็เจ็ดหกนะครับ ต่อไปของอาจารย์เทียนไขสองโชคนะครับ มาดูแสงเปลวเทียนนะครับ เด่นสองนะครับ เด่นสองมีอะไรบ้าง สองหนึ่งครับ สองสาม สองสี่ เด่นเจ็ดนะครับ เด่นเจ็ด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับ นี้เป็นของหิ่งห้อยมงคลนะครับ สองตัวนะครับ แปดสามนะครับ แปดห้า มีเลขเบิ้ลด้วยนะครับ แปดแปดครับผม แล้วก็แปดเจ็ด แปดเก้า คือเด่นแปดนะครับ อันนี้ ต่อไปก็สุดท้ายแล้วนะครับ คลิปนี้สั้นๆ มาแล้วครับ อันนี้ เลขเด็ดนะครับ หลวงพ่อทันใจนะครับ มาดูบนนะครับ บน ให้สองกับห้ามานะครับ ระวังสองห้านะครับ สองตัว ให้สองหก สองเจ็ด สองเก้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าเก้ามาดูสามตัวครับ ห้าสองหก ห้าสองเจ็ด หนึ่งห้าหก หนึ่งห้าเจ็ดนะครับ ล่าง มีสามกับหกนะครับระวัง สามหกนะครับ สองตัวสามหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้า หกหนึ่ง หกเจ็ด หกเก้าครับ สุดท้ายครับผมของอาจารย์พนมทวนจัดให้นะครับ สามตัวครับก็กลับกันด้วยนะครับ มีเจ็ดสองหนึ่ง เจ็ดสองเก้า หกสามเจ็ด สองห้าหนึ่ง สองห้าเก้า หนึ่งหกเจ็ด เจ็ดสองสี่ เจ็ดสองศูนย์ หกสามแปด สองห้าสี่ สองห้าศูนย์ หนึ่งหกแปด เจ็ดสองเจ็ด หกสามหนึ่ง หกสามเก้า สองห้าเจ็ด หนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหกเก้า เจ็ดสองแปด หกสามสี่ หกสามศูนย์ สองห้าแปด หนึ่งหกสี่ หนึ่งหกศูนย์ ก็จบคลิปของเลขเด็ดหลวงพ่อทันใจเพียงเท่านี้นะครับ สั้นๆครับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ